การเดินทางจากโรงพยาบาลศิริราชไปห้องพักนะคะ ตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ ลอดใต้สะพานนะคะ เมื่อลอดใต้สะพานแล้วชิดซ้ายนะคะ หน้าปากซอยจะมีทางม้าลายให้เลี้ยวซ้ายค่ะ เป็นเส้นทางลัดไปพรานนกนะคะ ตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ ขับช้าๆนะคะ ให้คุณลูกค้าสังเกตทางขวามือจะมีกันสาดสีเขียวครีมหน้าปากซอยค่ะ เลี้ยวขวาค่ะ ชิดซ้ายตีวงเลี้ยวขวาหน่อยนะคะ ขับตรงไปนิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะ